ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ ปราณี อธิการบดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ แถลงข่าวพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีคณะสื่อมวลชน และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ ร่วมรับฟังการแถลงข่าว ณ ห้องประชุมอมราวดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยรัตน์ ปราณี อธิการบดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ กล่าวว่าด้วยปีนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัย ราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในปีนี้มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ จะนำบัณฑิตของมหาวิทยาลัยที่สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนบัณฑิตทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้มีการกำหนดวันฝึกซ้อมย่อย การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร และซ้อมใหญ่เสมือนจริง ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ณ อาคารศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติย่านมัสซี มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ ศูนย์การศึกษาย่านมัสซี
ดูทีวีช่อง สิบสาม สยามไทยทางมือถือ ชัดแจ๋วเลยครับ ชัดแจ๋วเลยกด สิบสาม live ที วี ดอท คอม อ้าวอีกทีนะครับ สิบสาม live ที วี ดอท คอม ดูมือถือได้เลย ชัดแจ๋วเลยอยู่ตรงไหนดูได้หมดเลย ไม่ใช่จะอยู่เฉพาะเมืองไทยนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศดูได้หมดเลยฮ่องกงญี่ปุ่นอเมริกาดูได้หมด ที่ไหนมีเน็ตดูได้เลย อย่าลืมนะครับ ดูบนมือถือชัดแจ๋วครับ